ทุกคนได้ยินเสียงปืนไหม
ฟ้า
ได้ยินดิ
ได้ยิน
ปืนหรือฟ้าผ่า
นายเขายิงอะไรกันน่ะ
โคมคามโคมคาม
ฉันไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าข้างนอกจะมีเหตุการณ์ไม่สงบ
ไปดูดิ
เฮ้ย ทำไมเสียงมันหายไปแล้วอะ
นายจะไปดูดูบนบ้านบนบนบนนั้นบนเขาเปล่ามีอะไรเปล่าบ้านบนเขาอะ
โอ้ โอ้ยวันนี้แย่มากเลยพวกเรากะว่าจะมาเดินป่าเข้าแคมป์แต่อยู่ดีๆก็มาหลงป่าซะได้
เอ้ย
แล้วดูรอบๆนั่นสิรอบๆมีแต่บ้านร้างเต็มไปหมดและที่สำคัญนะทุกคนลองดูต้นไม้ฉันว่ามันดูแปลกไปแปลกๆอ่ะ
เอียงเชีย
อืม
ทำไมมันเอียงแบบนี้แสดงว่าอาจจะมีตัวอะไรบางอย่างที่แบบว่า
จริง
ไม่มันเอียงหรอ
เข้ามาในป่าแล้วก็แหวกเอ้ยมืด
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
โอ้โห
รีบมาหาที่หลบภัยก่อนเลย
มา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 บ้านบนป่าไอ้บ้านบนเขาบ้านบนเขา
หนีแล้ว
มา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 
โอเคโอเคทุกคนมีไฟฉายกันใช่ไหมอะ
มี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 
มีมี
ถ้าเกิดว่าทุกคนหลงทางอะให้กระพริบไฟฉายเป็นจังหวะสามชานะ
แตบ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 
ชาแบบไหนอ่ะ
เฮ้ยบ้านเข้าได้เพื่อน
สามชาแบบไหน
ตึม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 
เออ
ตึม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 หุ้ย
ตึมตึม
โอเค
อายุควันตานู่นแล้วมัน
ของเพียบเลย
ของอะไรหรอ
กล้องเหรอ
ดูดิ
โอ้ เฮ้ยแล้วในกล่องมีอะไรบ้างอะจุ๊บแจง
มีเงิน
ฉันได้เงิน
เฮ้ยสุดยอด
เราเก็บแต่เงิน
เห็นว่าในป่านี้เนี่ยมีแคมป์ทหารอยู่ที่เขาขายของด้วยนะแต่ฉันไม่รู้ว่าแคมป์พวกนั้นเราจะซื้ออะไรมาใช้ดี
เฮ้ยเฮ้ยนอกบ้านมีซอมบี้
อะไร ฮะ
ฮะ
จริง
ไหนอะ
เฮ้ยจริง ทุกคนฉันเห็นซอมบี้อยู่นอกบ้านอะ
ไหนไหนมาพาไปดูหน่อยดิ
อุ้ยซอมบี้จริงอุ้ยมันเดินมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราปิดประตู
รีบเข้าบ้านเข้าบ้าน
แล้วเดี๋ยวซอมบี้ใส่ชุด เอส ซี พี ด้วย
เฮ้ยเพื่อนเข้ามาเร็ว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 เราเราจะสร้างอันนี้ก่อน
เฮ้ย อะไรอะพี่กิตในในในเอาของอะไรมา
สร้างกระสอบ สร้างกระสอบทรายสร้างไงนะ
นายเข้ามาเดี๋ยวฉันจะปิดให้เร็ว
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเราสามารถบิ้วเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดได้โอ้โหจุ๊บแจงสุดยอด
เฮ้ย
สร้างแบบนี้
สุดยอด
ไม่ใช่แค่ซอมบี้เข้ามาไม่ได้นะพวกเราก็ออกไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
เราก็ออกไม่ได้ด้วย
ออกไม่ได้เหมือนกันนะ
ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเขาทำลายไง
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้เลย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เราขึ้นไปที่สูงดีกว่าแม่ฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอซอมบี้เนี่ยให้เรานะทำการขึ้นไปบนที่สูงแล้วก็ลัดเอ่อตรงระหว่างโคนขาที่โดนซอมบี้กัด
โอ้ มันงูกัดหรือ
นั่นง
กันพิษ
ู
เปล่า
ไม่ให้ไหลเข้าสู่หัวใจ
นั่นงู
มันคนละมั่วอุ้ยซอมบี้มาเต็มเลย
เฮ้ยมันมาเพียบเลยอะ
โอ้ดูดิดูดิดูดิ
ทางบ้านเราไหมอะ
เออพวกนายพวกนาย
เพิงมันเข้าไปเอ้ยมันกำลังต่อตัว
ไง
โอ้โห
สล็อต
เฮ้ย ฮะ เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งเข้ามาแล้วจุ๊บแจ
เอาแล้วมันมาได้ยังไงอะ
ง เฮ้ยฉันว่าพวกเราอย่าเพิ่งกังวลตัวนี้เลยดูตรงนี้สักก่อนข้ามมาที่ฝั่งที่พี่ไม้อยู่สิพวกมันกำลังต่อตัวกันเป็นบันไดเพื่อที่จะบุกเข้ามาในบ้านของเราอะ
มันโดนดึงนี่
งาน
โอ้
เฮ้ย
เข้าแล้วแล้วเราจะใช้ชีวิตรอดได้ไหมเนี่ย
เปิดประตู เปิดประตู เออคืนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได
เมื่อกี้ เราปิดประตูหลังแต่เราไม่ได้ปิดประตูหน้าไง
้ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่นี่นี่ฉันเห็นอยู่ว่ามันมีปืนถ้าเกิดว่าเราสร้างปืนล่ะ
เอา
อยู่นี่
เฮ้ยนี่ไงฉันสร้างแล้ว
เฮ้ยยิงยิง
ว้าว
กูแต่ยิงช้าอยู่นะ
ว้าว โอเคคิดว่าตอนนี้นะซอมบี้ไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว
ว้าว
ฮะ
ว้าว วิ่ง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 
ฉันได้ยินเสียงพี่ไม้กำลังกรีดร้องด้วยเสียงภาษาเอ่อ
ฉันกำลังวนซอมบี้อยู่
มูสรุปู
เขา beatbox เหรอ
กำลังปรุปปูปูปี
เป็นไงบ้าง
ทำไมกำลังวิ่งหนี
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่กิต
วิ่งหนีซอมบี้อยู่ทำไมวิ่งหนีซอมบี้อยู่
ซอมบี้เยอะอยู่ซอมบี้เยอะอยู่
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้หลอกล่อซอมบี้เหลือสามตัวแล้วตอนนี้เออ โอ้โห นี่แค่คืนแรกของพวกเรานะเนี่ยให้
เฮ้ย
นี่
ตายเถอะมีซอมบี้บุกมาเป็นล้านๆตัวเลยอะ
ซอมบี้มา
และคืนต่อไปมันจะเป็นยังไงกันฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
เออ
ทุกคนเหลือตังค์คนละเท่าไหร่อะ
เฮ้ย
ฉันเหลือพันหนึ่ง
อ่า ผมเหลือสอง
โอ้ยตอนนี้ฉันเหลืออยู่เจ็ดร้อยเราต้องรีบตามหาพ่อค้าเพื่อซื้อ
นายเหลือสองพันเหรอพี่โม
อ่าสองบาท
อาหาร แล้วก็หาทางซื้ออาวุธเอาไว้ป้องกันตัวเพราะฉันไม่แน่ใจว่าในคืนต่อๆไปเราจะเจอกับสิ่งที่อันตรายมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่างั้นคืนนี้ทุกคนเรามานอนกันที่ระเบียงชั้นสองตรงนี้แล้วกัน
โอเค
ว้าว
เฮ้ยเช้าพอดีไปทุกคนออกเดินทางแม้ว่าฝน
โอ้
ไปไป
จะตกก็ตาม
สวัสดี
ไปไหนกันนะ
สวัสดีพี่ไหม
โอ้ฉันนอนข้างนอกเลยวันนี้
ว้าว
ไปด้วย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 
โอ้บรรยากาศ ดูเหมือนว่าจะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆเหมาะสำหรับตั้งแคมป์ฉันเจอบ้านอะไรบางอย่างอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะมันเหมือนมีหอคอยแล้วก็มีถ้ำ
เฮ้ย ลงมาข้างล่างเจอถ้
ฮะ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย ว้าวโหจุ๊บแจงเธอรูทบล็อกต่อหน้าฉันเลยนะ
นายขับฮอได้ไหม
อ๋อมันจะไม่ต้องใช้เฮ้ยแต่บ้านนี้มันมีคนอยู่นะเขาเปิดไฟด้วยอ่ะเพื่อน
ไปคุยได้ไหม
ใช่แต่เราควรมาที่ถ้ำก่อนเฮ้ยทุกคนพ่อค้า
เออ
ฮะ
มีพ่อค้าเหรอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านค้าของปีศาจ โห อ้าวมันไม่สนใจร้านค้าเราเลยพวกมันสนใจแต่กล่องอะ แหมกล่องมันต้องมีต้องใช้นี่นา นี่ทุกคนมาเก็บกล่องแล้วมาเก็บกล่องแล้ว
อุ้ยเพื่อนมันมีปืนด้วยอ่ะฉันอยากได้อ่ะ
เฮ้ยฉันมีตังค์พอที่จะซื้อปืนได้หรือเปล่านะ
อือหื อ
ฉันซื้อปืนปืนกลได้ไหม
ำอ่าพ่อค้าครับ
Welcome Welcome
ผมขอต่อ
โห
sniper ได้ไหมครับ
โหต่อ sniper เหรอนี่ฉันซื้อได้แค่ปืนเพราะเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มืดแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ทุกคน เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยหุ่นยนต์เหรอกองแกงกองแกง
พวกนาย
ว่าไงจ๊ะ
พ่อค้าน่ะ ให้ฉันมา
อะไรอะ
เขาบอกว่าเห็นแก่ความลำบากของผมที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับสล็อตเนี่ย
อะไรอีกอะ
ยังไงอะ
เขาดูโง่เฮงเขาเขาบอกว่านายเอาปืนนี้ไปเถอะ
โอ้โห
หูยปืน sniper
เฮ้ยผมได้นี่
เนี่ย
ว้าว
ปืนสกา
แล้วเดี๋ยวนะทำไมพวกนายหรูหราจะอื
ฉันได้เอ็มสี่เอหนึ่ง
ฉันได้ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง
เออฉันปืนก๊อกสองสอง
ทำไมนายปืนนายเล็กจังอะ เล็กกระจิ๋วหลิว
ก็เมื่อกี้ฉันเอาปืนกลให้พวกนายไงล่ะอะไรอะ
อุ้ย
เออ นี่แหละสิ่งที่พวกฉันเห็นน่ะตอนแฉันบอกแล้วไงว่ามันมีเสียงแปลกๆโห มีสัตว์ประหลาดบุกเข้ามาในถ้ำนี่เลยเหรอเนี่ยดีนะที่ถ้ำอ่ะมันยังแบบว่าปกป้องพวกเราได้อยู่
เรายิงมันเข้าไหมเนี่ย
ให้ตายเถอะไอ้เจ้าบ้าน่ะมันจะทำร้านฉันพังแล้วเนี่ย นั่นน่ะสิให้ตายเถอะไม่เป็นไรพวกเราจัดการเอง ยา
เรายิงมันเข้าไหมเนี่ย
ฆ่ามัน
โอ้ย
มันจะตายยังอ่ะ
โห
เลือดมันลดไหมเนี่ย
ฉันไม่รู้สินะแต่ฉันเห็นเลือดมันมีศูนย์สามตัว พี่กิตเลือดมันเท่าไหร่อ่ะ
ลดลดเลือดลด
เฮ้ยเลือดลดเหลือสี่หมื่น
ฮะฮะ
เฮ้ยรัว
ฮะ
เหลือสี่หมื่นเหลือสี่หมื่นสาม
รัวรัว
สี่หมื่นจากเท่าไหร่หรอ
หมื่นกว่าแล้ว
จากห้าหมื่น
ห้าหมื่น
โอ้โห
โอ้โหรัวกระจาย
นี่มันปีศาจบ้าอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
เออพวกแกเข้ามาอยู่ในถ้ำเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมมันมีตัว
เห็น
ฮักกี้วอกกี้
แทรกตัวเสริมมีฮักกี้วักกี้มาแล้วมันกำลังจะมุ่งหน้ามาในถ้ำทุกคนรีบออกมาจากถ้ำแล้ว เออ
อุ้ยเช้าพอดีเลย
โอ้
เช้าพอดี
เช้าเลย
โหเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย
โอ้
ว่าแต่ไอ้บ้านหลังนี้นี่มันบ้านอะไรกันดูดิจากสภาพแล้ว <laughs> เหมือนว่าถูกเอ่อสัตว์ประหลาดพังมาหลายรอบเหลือเกิน
เฮ้ยมีใคร
เราเข้าไปข้างในได้ไหมอะจุ๊บแจง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีใครอยู่อยู่บนเขาด้วยอ่ะ
ไม่ได้อะ
อะไรหรอ
ไหน
หน้าใครอ่ะ
เฮ้ย ฉันเจอคน ผู้รอดชีวิต
ช่วยด้วยช่วยฉันที โหนายขนาดร้องขอความช่วยเหลือนายยังยิ้มร่าเลย เขาบอกว่า buy flight pass ไม่มีอ่ะฉันไม่มีเงินน่ะ
อะไรอ่ะตั๋ว ตั๋วบินเหรอ ตั๋วเครื่องบินเหรอ
ฉันก็ไม่มีเงินเหมือนกันน่ะ
ตั๋วเครื่องบินหรือว่าเราจะสามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้เลยถ้าเกิดว่าเรามีหนึ่งพันเหรียญน่ะ
ให้ให้ผม ให้ผมลองซื้อไหม
ลองซื้อดิแชมโม่มีพันเปล่า
ผมซื้อแล้ว
เฮ้ย ฉันต้องจูนขึ้นก่อน
โอ
นี่เช้าแล้ว
้
ฮัลโหลฮัลโหล
อ้าว
ฮัลโหลมีใครอยู่บ้าง
<sighs>
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งได้ยินไหมครับตอนนี้พวกเราติดอยู่ในป่าและพวกเราต้องการออกไปจากที่นี่ด่วนเลยมีปีศาจมาในทุกๆคืนแล้วเออเฮ้ย สัญญาณขาดหายไปแล้วอะ ฉันว่าพวกเราทุกคนต้องอยู่ที่นี่เพียงลำพัง
เฮ้ย ตรงนี้มันมีป้อมปืนด้วยเพื่อน
โหฉันว่าป้อมปืนนี่น่าจะเกิด
โว้ ว
เราสร้าง
จาก มีคนสร้างอย่างแน่นอนเพราะมันดูดิ
อ่ะอ่ะ อ่ะผมสร้างเอง
ผิดหลักมาก
ผมสร้างเองครับผม
ดูดิมันแบบว่าขาหนึ่งมันเง้งออกมาแล้วอะจะตก
อืม อือฮึ
มัน
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มันดูฝืนใช่ไหม
ใช่ฝืนธรรมชาติ
เออ
เราทำ
งองแงง
เราทำ
แล้วรถถังใช้ได้ไหมอะจุ๊บแจง
ไม่ได้ เอ้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอามืดไวจังอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย เอ ซีพีเก้าสามเก้า
มันบินมาเลย
เห็นอย่างที่ฉันเห็นใช่ไหมนั่นมันเอสซีพีเก้าสามเก้า
เอส ซี พีเก้าสามเก้า
เจ้าตัวนั้น
โอ้
มันคือจระเข้หนังกลับ
เราสร้างป้อมกันดีไหมตรงค่ายทหารเนี่ยแหละเราช่วยกันฉันว่าเราเอามันลงอยู่นะ
อุ้ย เก้าสามเก้าเก้าสองสิบแปด
อ๋อ ตัวมันดูไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่งั้นพวกเราช่วยกัน ทำการเอานี่เลยกระสอบทรายเอามากั้นไว้
ผมเหลือตังค์ไม่พอแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วกระสอบทรายก็กั้นไว้ในค่ายทหาร
กันแล้วกันแล้วผมกันให้แล้ว
จัดเลย
ปุ๊บ
มันหมุนยังไงอ่ะมันหมุน
เรียบร้อย
อ่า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 
object ยังไง อ๋อโอเค
และและเดี๋ยวนะแล้วพวกนายกั้นกันไม่มีระเบียบเรียบร้อย
อ่าอันนี้ไม่ใช่ผมวาง
นี่คือกั้นอะไรเนี่ย โทษที
นี่
เพื่อนแต่ฉันคิดว่าตรงเนี้ยอืมมันไม่น่าจะกั้นไอตัวนั้นได้นะน่าจะกั้นได้แค่ซอมบี้อ่ะ
บ้า แล้วก็กั้นสองชั้นได้ไหมล่ะพวกเราอ่ะ ฉันลองดูก่อน
สองชั้นนะ
ถ้าเกิดว่าเราเอ้ยนี่ไงมันกั้นสองชั้นได้จุ๊บแจง
ว้าว
นี่เลย
มันจะมาจากทางนี้แน่นะไม่ใช่มาจากข้างหลัง
นี่
เออมาจากข้างหลังหรือเปล่า
นี่พี่โมดู เห็นไหมถ้าเราเอามารวมๆกันแบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งสูง
ไหน อ่าแล้วแล้ว
ยิ่งสูงก็จะยิ่งไม่มีคนมา
ไล่ป้อมปืนอันเนี้ย
โดนปิดกั้นไปแล้ว
ยิงยิงอะไร
ไอ้ยิงอะไรอ่ะ
ยิงอะไร
เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมจนถึงพรุ่งนี้เช้า
โอเค
วันนี้เราจะใช้พลังงานทั้งหมดที่มีในการไล่เจ้าตัวสัตว์ประหลาดนั่น
เฮ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยป้อมปืนมาป้อม
มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว
ปืนมา
มันอยู่ไหน
ข้างหน้าเลยแดงแป๊ด
ป้อมปืนยิงแบบอัตโนมัติโอ้โหมันมาแบบทีโพส
มันมาแล้ว
มันบินมันยานบินมาเลย
เอ อนี่มันจระเข้ เอส ซี พี หรือปลาดาวเนี่ย เฮ้ยมันติดค่ายทหาร
โอ้
เราเราต้องทำการสร้างกระสอบทรายมากขึ้นอีก ปึ๊บ
ฆ่ามัน
นี่ฉันสร้างฉันสร้างกระสอบทรายเพิ่มขึ้น
มันกำลังปีนเข้ามา
เพิ่มขึ้น ตอนนี้เราสร้างกระสอบทรายล้อมมันเลยดีไหม
เอาเอาเอาล้อมมา
ขังมันไว้ขังมันไว้
ตาย
ขังมันไว้ขังมันไว้
ตายแล้วเดี๋ยวยังไงโอ้ตาย
ขังมันไว้จุ๊บแจขังมันไว้ อย่าปล่อยให้มันออกมา ฮึบ
เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้ว
ฮะ
ว้า
โอเค
ย
ตอนนี้มันติดกระสอบทรายเอ้า
ฉันโดนฆ่าไป
เฮ้ยจุ๊บแจงตายไปแล้ว ว้าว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 
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ดีนะเกิดใกล้ๆได้ยินได้ยินเสียงปืนอยู่
ฉันว่ายิ่งนายสร้างกระสอบทรายเยอะขึ้นเท่าไหร่มันยิ่งปีนกระสอบทรายเฮ้ยตอนนี้แหละ ฮึบฮึบฮึบฉันล้อมมันไว้แล้ว
เราต้องสู้
ลุยพี่โมเราอ้อมไปทางหลังเขา
เอ้ยผมจะอยู่หลังเขาคอยซูม
เฮ้ย
ฮักกี้วักกี้ฮักกี้วักกี้
ฮากิวากิ
อากี้บุกี้ก็มา
ฮากิวากิเมื่อกี้ฉันเออเห็นมันอยู่แถวแถวหลังเขาพอดีมันคงไม่มาตรงนั้นพอดีหรอกมั้ง ยิง เฮ้ยเอาตรงๆนะฉันเริ่มตลกตัวเนี้ยในระหว่างที่มันกำลังแบบคำรามอ่ะว้าวแพ้แว่
มันทีโพสมันทีโพสด้วย
แพ้เว้ย
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะไป แพ้แว่
เฮ้ย
ฉันต้องฆ่าพวกแกทุกคนบังอาจเข้ามาในป่าของฉัน
ไอ้มันมันตามล่าฉัน
เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวใน เอส ซี พี แสดงว่าซอมบี้ที่ถูกที่ถูกเอ่อวิจัยใน เอส ซี พี มันหลุดออกมาพร้อมกับไอตัวนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ทำไมฉันรู้สึกว่ามันเหมือนเครื่องบินรบไงไม่รู้มันบิน
ฉันมาช่วยแล้วเพื่อนฉันมาช่วยแล้ว
โอ้ฝนตก
มาแล้วจุ๊บแจงโหยยังเหลืออีกสองหมื่นกว่า เห็นไหม
โอ้
ฉันสามารถยิงมันจากตรงนี้ได้เขาเรียกว่าเป็นการ ยิงมันจากกระสอบทรายใต้นี้
เฮ้ย มันจะเล่นงานผมมันจะเล่นงาน
ไม่นะ
ว้ามันจะเล่น
ผม
มันจะเอาผม
มันต้องจะเล่นงานฉัน โอ๊ย
ฉันหลงทา ง
จุ๊บแจงพยายามหาแสงไฟไว้พวกเราเปิดแสงไฟไว้อยู่
ได้ยินหาเสียงปืน
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันขึ้นไปหาพวกนายก่อน
ฉันขึ้นมายิงกับพี่ไม้ตรงนี้ดีกว่า ยังเหลืออีกสองหมื่นกว่าโอ้โห เวลายังอีกยาวไกล วู้ พี่โมฉันคิดว่าเราควรที่จะสร้างป้อมปืนเพิ่มนะ พวกเรายิงอย่างเดียวมันไม่พอ
ผมไม่มีตังค์แล้ว ผมไม่มีตังค์แล้ว
ฉันเอง สร้างป้อมปืนไว้ด้านบนเลย
เฮ้ย
เอาล่ะแบบนี้เป็นไง เยี่ยม
โอ้ยโอ้ยผมเสียเลือดจะตายแล้วมันมันแพร่เว่ใส่
โอ้ย นี่ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่มีตาด้วยซ้ำอ่ะแล้วฉันรู้สึกถึงว่าตอนที่พวกเรากำลังยิงมันฉันนึกถึงไส้กรอกอีสาน
อ้าว ทำไมผมตุยอ่ะ
ก็เพราะว่านายเนี่ยไปโดนผิวหนังของมันไงล่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยการที่เขาจะถูกขังไว้ด้านในเขาต้องแช่ไว้ในน้ำพิษเพื่อไม่ให้มันขยับเฮ้ย
ใช่
No.
ตอนนี้ตอนนี้พวกมันอยู่ตัวแล้ว มันติดเต็นท์อ่ะวู้
มันแพร่แว่ติดเต็มไปแล้ว
อัดกระสุนเข้าไปในปากมัน
ตายแล้วเธอ
ตายซะเถอะแก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้มันออกจากท่าปลาดอปลาดาวพยองเวท
มาดอก
เออท่าประดาวนินจา อะโถย
เฮ้ยสว่างแล้วเพื่อน
เช้าพอ
โอ้โ
โอ้ยิงไม่
ดี
ห
ตายเลย
หาไปได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ครับ
อุ้ย
เฮ้ย
วิไอ้เข้ยักษ์
โอ้โห
แกฆ่าพี่น้องเผ่าพันธุ์เดียวกับข้า เฮ้ย จุ๊บแจงเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงจระเข้ที่ตัวน่าจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่มันอยู่แถวเธอไหม
ว่าไง มันไม่ได้อยู่แถวฉันนะพวกนายเดินมาหาฉันได้ฉันอยู่ตรงโรงนา
โอเคเดี๋ยวพวกเราไปหาจุ๊บแจงที่โรงนากันเร็ว
มันมันไม่ใหญ่จริงป่ะน่ะ
มาตามผมมา
ไม่ใหญ่หรอกแหมเมื่อกี้ตัวมันเล็กๆจิ้วๆตอนแรกฉันคิดว่า
ฉันคิดว่า
จิ๋วนะ
กิ้งก่านะ
โรงนาเนี่ยน่าจะปลอดภัยนะ
งั้นงั้นพวกเราไม่ไปแล้วงั้นอะ
งั้นลงน้ำไม่ปลอดภัย
โอเคงั้นโรงนาไม่ปลอดภัยพวกเราไม่ไปแล้วงั้นน่ะ
ลงนาไม่ปลอดภัย
จุ๊บแจงเธอโอเคไหม
ฉันไม่โอเค
งั้นฉันจะขับเฮลิคอปเตอร์ไปหาเธอ
จระเข้มันจะกินฉัน
เฮ้ยเราไปด้วย
เฮ้ยไปด้วยดิเอาเอาขึ้นไปแล้ว
โอ้โห
ก่อนดิเฮลิคอปเตอร์ลงมาก่อน
ฮึบ
เออขึ้น
ไป
เกาะไปด้วย
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ขึ้นมาทุกคนขึ้นมา
ขึ้นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงพื้นมาก่อน
เดี๋ยว ใจเย็นๆ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พวกแกอะไรกันเนี่ย
เออไป
ขึ้นไหมเรียบร้อย
ไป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 
โอเคไหมเอาพี่โม
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ไอหนึ่งพันเมื่อกี้
ไอ้นายขับได้เหรอ
ทำให้ขับได้
กด E กด
อ๋อ
E แล้วลอยขึ้นไป
เฮ้ย
โอ้
นายพาเพื่อนไปไหนอะ
เราไปไหน
เออมองไม่เห็นเลย
มาดิฉันขับเอง
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ฮักกี้วักกี้มา
มาตอนเช้าอะนะ
ผมก็เช้าพอดี
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาพวกเราจะไปหาจุ๊บแจง
เออ
โอเค
ไป
พวกนายยังอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ฉันไหม
ยังอยู่
อยู่อยู่ ซ้ายซ้าย
ฉันเห็นลงนาแล้ว
โอ้ย โอ้ล่วง
เออลงลงลง
มาเร็วมาเร็วช้าช้าช้า
เฮ้ยตรงนั้นฉันเห็นถ้ำอะไรบางอย่างเราลงไปดูไหม
ไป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 
ตรงไหน
เมื่อกี้เห็นถ้ำอยู่แถวๆนี้นะนี่นี่ตรง
นี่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 
อ๋อขวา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 ชาโม่ขวาขวาขวา
นี้ตรงนี้
น่ะนั่นนั่นที่วิ่งอยู่น่ะ
หวังว่าในถ้ำจะมีอาหารสักหน่อย
ไม่มีอะไรเลย
โหรูปโหร เฮ้ย แล้วถ้าเราใช้ตรงนี้เป็นเกาะกำบังของเราในคืนนี้ล่ะ
ไปเพื่อน
เออก็ได้นะ
โอ้
เฮ้ย
ลองไหม
ไอ้นี่มันหลังไอ้เข้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ฮะ
มันหลังไอ้เข้
เออว่ะ ไปออกจากตรงนี้
เฮ้ยละละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าเกิดว่าเราปิดรังตรงนี้มันก็เกิดไม่ได้อะดิ
ลองไหมล่ะ
เอา
เฮ้ยเอาตาข่ายปิดมันให้หมดดีไหม
ไป
อ่าฮะ
ลองไหมล่ะ
ฉันว่านะ รั้วเนี่ยแหละดีที่สุด
จัดไปเลย
เอ๊เพื่อนมาเพื่อนมา
รอรอรอดูรอดู อ้าว
เอ้ยจบแล้ว
โอเค
เฮ้ยมืดแล้ว
เฮ้ยทุกคนนี่ไง ไอ้ไอลีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวอะไรอ่ะเอา
มันมีตัวอะไรมา Survivor to the night
มองไม่เห็นเลย บั๊ก
เฮ้ย
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
ไม่คิดตัวอะไรอ่ะเห็นเห็นเป็นก้อนหิน
อ๋อมันออกมาไม่ได้หรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอะอุกกาบาต
ฮะ
เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมมีอุกกาบาตตกลงมาตรงนี้
เฮ้ยอุกกาบาต
เอ๊ะ
อุ้ย
อุ้ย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 
อุกกาบาต
เอาล่ะเพื่อนฉันว่ารังจระเข้อาจจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเรา
ใช่ฉันเข้าไปอยู่แล้วกันนะรอ
เข้าไป
อุกกาบาตตก
เอาไปอยู่ในรังจระเข้ก่อนก็ได้เอา
เข้ามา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 
จระเข้ไม่น่าเกิดนะวันนี้
อุ้ยอุกกาบาตโอ้โห
ตกเข้าไปในนี้เลยเหรอ
นี่ถ้าเกิดว่าพวกเรายังเดินดุ่มๆอยู่ด้านนอกเนี่ยอุกกาบาตอาจจะทำลายให้พวกเราตัวแตกตายก็ได้
เออ
แล้วมันจะมีอะไรมาอีกไหมเฮ้ย
โอ้มันมันมัน
อุ้ยมันทะลุด้วย
มันมันมันตกใส่ครับผม
เฮ้ย
ทุกคนเชื่อไหมฉันเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ออกมาจากเออ
ทำไมไม่ อยู่ในถ้ำอ่ะ
อุ้ย
ฟ้า มันเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างทุบอุกกาบาตนี้เพื่อมาหาพวกเราอะ
ฮะ
เห็นเหรอมันเป็นยังไงอ่ะ
หา
นั่นไงฉันเห็นมืออยู่มาตรงนี้มาตรงฉันมาตรงฉันเฮ้ย
เฮ้ยตัว
เฮ้ยนี่มัน
เห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
ไททันลิงเหรอ
ฮะ
ไททันลิง
ปลาหิน
ไททัน
เฮ้ย
ไททันลิง
มันคืออะไรอะ
ไม่รู้ตัวมันใหญ่มากเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ให้ตายเถอะตัวมันจะกับ เอส ซี พี เอส ซี พี ชายกาย
ไม่ใช่มันมีปากหลาย
แล้วนั่นมันคือไท
บวกกับ
โอ้โห
ปาก
ทันนะ
เดโมกอร์กอน
เลือดหกหมื่นเลือดหกหมื่น
เจ้าตัวนี้ มันคือ ไททัน
โอ้ my god
หน้าตาเดโมกอร์กอน
ไททันกอร์กอน
โอ้ยโอ้ยมันมันตดด้วย
ยิงเข้ารูตูดมัน
ฉันจะปาอุกกาบาตใส่พวกแก เอานี่ไปกินเลย เฮ้ยไอ้เจ้าตัวนี้ตัวใหญ่มากจริงๆอะ
แล้วมันปาใส่ฉันไม่เลิกเลยอะ
ผมไม่เห็นเรื่องมันเลย
แล้วดูที่มือของมันดิ มือของมันมือของมันเต็มไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสีผิวหนังก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนกับมีตะปุ่มตะป่ำเต็มข้อศอกไปหมดเลยอะ
พวกนายมีตังค์เปล่า ตั้งป้อมปืนยิงมัน
ฉันมี ฉันเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉันจะสร้างป้อมปืน ตรงนี้
อุ้ยมันปล่อยมันปล่อยแสง
นี่นะ ป้อมปืนสองอันจัดการฉันให้สามเลย โอ้ โหหน้าตามันน่ากลัวมากทุกคน
เอาไฟส่องมันเอาไฟส่องมันเอาไฟส่องมันจะได้เห็น
โอ้
โอ้ยยิ่งเข้าไปใกล้ๆยิ่งน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
อุ้ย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 มันทุกคนมันไม่ปาคนอื่นเลยเหรอ
มันจะเอาจุ๊บแจงให้
มันชอบ
เฮ้ย
ตาย
มันชอบจุ๊บแจงมันชอบจุ๊บแจง
เออ
ไม่ต้องชอบก็ได้
ฉันจะจัดการพวกแกด้วยอุกกาบาตพวกนี้ เราต้องรอเราต้องรอให้มืดก่อน
ไม่มี
อุ้ย
อุ้ย
ฮะ
เฮ้ยล้างของไอ้
อุ้ยตรงรั้ว
เฮ้ย
มันอยู่ตรงรั้ว ที่เราสร้าง
มันออกมาไม่ได้มันออกมาไม่ได้
นั่นมันตัวอะไรกันน่ะไปไปไปไอตัวนั้นน่ะเมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนมันมีหนวดอะไรไม่รู้
มันอยู่ในรั้วเราอะ
หนวดมันยาวเราต้องระวังนะต้องทิ้งระยะห่างนิดนึง
แล้วรู้รู้ว่าเราอยู่ไหนนี่
นี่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 
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยดูดิดูดูดูเราเราขังมันไว้
มันออกมาไม่ได้ใช่ไหมพี่กิต
ใช่ดูดิ
แน่ใจหรือเปล่า
ดูดิ
เฮ้ยเราสุดฉลาด
เฮ้ยจริง โอ้
ตัวอะไรอ่ะทาโก
แล้วมันดูเหมือนสวนสัตว์
อีสัตว์ทาโกยากิเหรอ
ไม่ใช่แล้วฉันบอกแล้วไงว่าตัวนี้มันเป็นหัวใจแต่มีแขนกับขาเหมือนปลาหมึกอะ
เอ้า
เราทำให้เกมเขาบั๊ก
เยอะ
ไม่มันมันเหมือนแมงป่องหัวใจแปงป่อง
ถ้าแบบนี้จะรออะไรกันล่ะจ๊ะทุกคนสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าปืน จัดไว้แบบเน้น
เออ
เฮ้ยหัวใจแมงป่องจุ๊บแจง
ๆ
โอ๊ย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 
ระวัง
เฮ้ย
หัวใจแมงป่อง
มัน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 ทำร้ายฉัน
หัวใจตูดแมงป่อง ไอ้โอ๊ยโอ้โห ฉันจะฉกทุกคนที่มาทำร้ายฉันแกนั่นแหละจะออกมาทำร้ายพวกเราก่อนนะไอ้แมงป่องบ้า เมื่อกี้เหมือนกับเอ่อรั้วของเรามันแตกไปหนึ่งรั้ว
เฮ้ยมันทำลายหรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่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 มันไม่มีวันที่จะทำลายรั้วของเราได้สิรั้วของเราแข็งแกร่งจะตายโอ๊ยเอาพี่โม
พี่โมตาย
อ้าว
พี่โม
โดนได้ไง
อืม
มันมีพลังยังไงล่ะ
อุ้ยฮักกี้วะ
เฮ้ย
อุ้ยฮักกี้มา
ฮักกี้วักกี้อยู่ตรงทหารพอดีพวกเราไปจัดการฮักกี้วักกี้ก่อนไม่ต้องตามหาฉันมาถึงที่แล้ว
เฮ้ยมันมา
โอ้
ทหารช่วยยิงทหารช่วยยิง
มันหันหลังกลับไปอะเบเดเบเดตอนนี้พวกเรากำลังทำการจัดการฮักกี้วักกี้
หนีมันหนี
มันจะจัดการฉันโอ๊ยมันกินเลือดฉั ไปครึ่งหลอดแล้วเพื่อน ฉันหิวกลับไปที่โรงงานตุ๊กตากับฉันเถอะนะชาเมอร์
ไม่ไปหรอก
โอ้ยยัง
ไม่ไป เราจัดการฮาคิวากิได้ไหม
ยังยังประเด็นคือมันไม่เห็นหลอดเลือดอ่ะ
มันอาจจะเอามาตากก็ได้นะ
หมายความว่าเจ้าตัวฮาคิวากิอาจจะเป็นแค่ตัวป่วน
อุ้ย
กูเจอ
โอ้ยโชคดี
เช้า
โอ้
ที่เช้าพอดี
แล้ว
วู้
เย
โอ้เช้า
ไม่มีอะไรทำร้ายพวกเราได้ถ้าพวกเรามีกรงเหล็
้ วู้ฮู้
ใช
ก
อ่ย่างโกง
เย
อ้ย่างโกง
โห ใครจะไปรู้ว่าจุดนี้มันเป็นจุด spawn monster และจะบอกว่า map นี้นะคะยังมีอะไรให้เราเล่นอีกมากมายนะเพราะว่าดูเหมือนว่าเขายังสร้าง map ยังไม่ค่อยเสร็จนะเนี่ยเห็นปะ
ใช่
เนี่ยทั้งป่าทั้ง
ใช่
อุปกรณ์ต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆในเกมนี้นะคะยังมีน้อยอยู่นะทุกคน
อืม
ก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมแนว Survival กับเพื่อนๆแบบนี้นะคะก็ลองมาเล่นแบบนี้กันดูได้ค่ะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยละกันสำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแต่เพื่อนๆล่ะคิดว่า monster ตัวไหนหรือสัตว์ประหลาดตัวไหนในเกมนี้ที่น่ากลัวที่สุดพิมพ์บอกใต้คลิปกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบา
บายบายอุ้ย
ย
สำหรับผมตัวที่น่ากลัวที่สุดคือแฟสล็อต
ฮะ